สวัสดีครับคุณผู้ชม สบายดีไหมสบายดีไหมผมสบายครับเริ่มแล้วนะครับรายการ sugoi japan นะครับ วันนี้นะทำอะไรรู้ไหมครับคุณตาคอน
ทำอะไรพี่
ผมเตรียมตัว <laughs> อย่างดีเลย
พี่เดี๋ยวก่อนทำอะไรพี่ใส่อะไรครับเนี่ย
อะไรเหรอ
โอ้โห
แปลกตรงไหน
โอ้เต็มยศเลยนะ
ปกติของผม
โอ้โห
<laughs> ไม่อันนี้คือผมอยากได้แบบอารมณ์ญี่ปุ่นกับไทยผสมไง
อ่า
ใช่ไหมอันนี้มันญี่ปุ่นใช่
โอเค
อันนี้ก็น่าญี่ปุ่นใช่ไหมไทยเลย ไทยเลยอันนี้ก็มาจากเพื่อนของคุณตาคอนเนี่ยมีแฟนคนหนึ่งชื่อคุณตุ้ม ขอบคุณมากครับคุณตุ้มนะ ยังไม่เคยเจอกันนี่เดี๋ยวเจอกันนะขอบคุณมากขอบคุณมากคุณตุ้ม ก็วันนี้นะครับ <coughs> ผมก็โชว์ฝีมือบ้างอีกรอบหนึ่งนะกันแล้วก็วันนี้ก็เต็มตัวเต็มที่แล้วก็ที่มองไม่เห็นนะ กางเกงนี้จำได้ไหม
กางเกงที่เรามาสะ
ใช่ครับ ที่นี่ขาดเยอะมากทำไมเพราะว่า อย่างนี้ไง ตัวใหญ่ <laughs> นี่แหละคุณผู้ชมบอกว่า ฮิโร่อวดอีกแล้ว
คุยยันที่คุณรู้บวชนะครับ
ใช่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  อันนี้คือเสียง เทียนนะครับ กำลังกินข้าวได้แล้วฮิโร่อะไรประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ก็เต็มตัว <laughs> สำหรับผมเต็มที่ <laughs> นะครับ เวลาตกฮิรามาซะก็ขาดใหญ่เลย โอเค วันนี้นะผมทำอะไรรู้ไหม ซูชิ ภูเขาไฟ หน้าฟูจิครับ เดี๋ยวเห็นแหละทีนี้ฟูจิแดงนะครับ
ฟูจิพักกินข้าว
พักกินข้าวครับตัวโน้นนะ คืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนะน่าจะคิดว่า อยากกินซูชิ ก็ต้องไปร้านอาหารนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นใช่ไหมแต่ปกตินะ อันนี้ก็ปกตินั่นแหละแต่ว่าช่วงนี้นะผมก็ stay home บ่อยมากแล้วก็จนถึงทำซูชิเป็นเนี่ยว่า <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่ยากมากเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ราคาได้ประหยัดด้วยแล้วก็ได้สดที่เราเลือกได้อะ ปลาสดที่เราเลือกได้นะครับ คือวัตถุดิบวันนี้นะครับผมใช้อันนี้นะครับ ผมเมื่อวานซื้อมา โอ้ปลา อะไรรู้ไหมครับ ปลาภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าปลามาไดภาษาไทยก็ปลากระพงแดงญี่ปุ่นประมาณนี้แต่ผมพูดไม่ชัดก็เลยวันนี้ใช้คำว่ามาไดแล้วกัน ไม่ยากครับไม่ยากเดี๋ยวให้ดู แต่ผมทำบ่อยแล้วก็อร่อยด้วยนะ
ขายได้ไหมพี่นี่
จริงๆ ฮะ
ขายได้ไหม
จริงๆขายได้นะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
ถ้าผมขายก็กลัวแบบ รวยไปหน่อย <laughs> รวยไปหน่อย โอเคเดี๋ยวให้ดูนะวิธีการทำก็ต้องมีข้าว หุงข้าวแบบ เค็มๆหน่อยนะ ใส่น้ำน้อยกว่าปกตินิดนึงนะฮะ แล้วก็อันนี้สำคัญมีซูชิ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะผมใช้แบบซูชิสุนะครับซูชิสุ สำหรับทำซูชิ เหมือนแต่ก็น่าจะมีขายนะยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ บอกว่าซูชิซุมีไหมน้ำส้มซูชินะครับประมาณ
ยี่ห้ออะไรก็ได้เนี่ยหมายถึงสปอนเซอร์เข้ามายี่ห้ออะไรก็ได้
ใช่ใช่โอ้โหเก่งขึ้นนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เก่ง AE แล้วนะ
ครับขายได้ขายได้ก็ขายพี่
ใช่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  คืออันนี้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่สนใจเรานะ <laughs> นะครับก็ทำ น้ำส้มซูชินะครับ ก็น้ำส้มแล้วก็มีผสมเกี่ยวกับข้างในก็จะมีรสชาตินิดนึงนะมีสาหร่ายคอมบุ แล้วก็มีปลาโอแห้งอะไรแล้วแต่ครับอันนี้ก็คือเขาใช้สาหร่ายคอมบุนะในนี้ใช่ใช่แล้วก็มีน้ำตาลนิดนึงอะไรเนี่ยครับ ง่ายมากวิธีการทำนะเราแล้วกันนะประมาณซูชิข้าวประมาณ สำหรับ3ก้อน ช่องใหญ่นะ3ช่องก็ได้นะคุณผู้ชมนะแต่เวลาใส่ก็ต้องให้สำคัญที่สุดก็คือต้องให้อากาศ ประมาณนี้ แล้วก็ มิกซ์นะอย่าใช้แบบนี้เดี๋ยวจะเหนียวแต่เนี่ยอยากเป็น สวัสดีครับนี่ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับดิ ไอ้สวัสดีครับลึกลึกลึกวันนี้ ไอ้โอเค <laughs> เก่งมากเลยจังหวะเนี่ย ให้พ่อเปิดตัวก่อนเปิดรายการก่อนใช่ไหม ที่ก็รู้ว่ามีรถแล้วครับตอนนี้ โอเค ก็ สำคัญที่สุดนะก็คือ ให้อากาศอย่างเงี้ยนะครับ อย่าให้พันปั้นเหนียวนะ ผมล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับล้างมือให้สะอาดนะครับสะอาดมากๆผมล้าง3รอบแล้ว ลองจิ้มดู พอดี พอดีโอ้ โห เฮ้ยかっこいいじゃん光るかっこいいかっこいいครับ
<laughs> จังหวะดีตลอด
ขโมยซีนตลอดเลย
โอ้ย
ขโมยซีนตลอดเลย
ไม่ร้องไห้ด้วย
เรื่องคนนี้ ลมแล้วนะครับไม่ลงให้ครับลมแล้วก็ทำอะไรรู้ไหมครับยิ้ม <laughs> ยิ้มเพราะว่าฉากนี้ได้แล้ว <laughs> ประมาณนั้นแหละครับ โอเคทำซูชินะ โอเคปลากระป๋องแดงญี่ปุ่นนะครับ ดูดีสดมากช่วงนี้นะผมขอเล่าเรื่องนี้หนึ่งคือช่วงโควิด ตอนนี้ญี่ปุ่นก็เหมือนไทยแล้วครับ โรงแรมหรือเดียวกันนะไม่มีคนไปเที่ยว ซึ่ง ปลาชนิดนี้นะ ปลามาไดเนี่ยเขาว่าปกติเนี่ยเอามาใช้ในเดียวกันอ่ะคุณคุยเห็นไหมในรายการเราอะแต่ตอนนี้เดียวกันปิด คนที่เลี้ยงปลาก็ไม่รู้จะขายตรงไหนเนี่ยผมเห็นแล้วอะเห็นข่าวแล้วนะว่าหลายที่นะเลี้ยงปลาตัวใหญ่อะตั้งแต่ปีที่แล้วอะนะฮะเตรียมตัวสามารถขายปีนี้ปลาตัวใหญ่แล้วอะเราไม่มีใครซื้ออะเขาก็ลงทุนแต่อาหารอย่างเดียวเลยเราไม่มีใครซื้อเนี่ยเขาก็แค่ เงินทิ้งในทะเลเลยอารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็เลยบริษัทญี่ปุ่นนะตัวนี้มันช่วยกัน นะครับอย่างซื้อปลามาร์เก็ตนะขายปลาอย่างเนี้ยตัวเนี้ย ประมาณ45 เซนนะอย่างนี้เลยนะ
เท่าไหร่ครับ
1,000 เยน300 บาท
300
300ตัวเนี้ยนะครับเขาขายถูกแบบนั้นผมก็ท่านจะซื้อปลาแบบนี้ปกติก็จะกินที่เดียวกันที่แบบสำหรับรับแขกนะก็เลยผมพยายามจะซื้อแบบนี้บ่อยจนถึงทำซูชิแล้วว่า ก็ช่วยกันนะครับทางสังคมญี่ปุ่นก็ช่วยกันเหมือนคนไทยแหละครับ ตัวนี้อธิบายก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่าแค่โรงแรมหรือเดียวกันนะ ผลกระทบกับ สถานการณ์นี้นะคนที่เลี้ยงปลาหรือว่าคนที่ปลูกผักอะไรเงี้ยสำหรับขายที่เดียวกันนะเขาก็ขายไม่ได้ละ ก็เลยผมก็ซื้อแบบนี้บ่อยมากครับโอเคทำซูชิอย่างแรกเลยคือซื้อปลาตัวนู้นแล้วอ่ะ ดีซื้อปลามาจากญี่ปุ่นก็เขาก็เล่ปลาให้แล้วนะครับเป็นบล็อกแบบนี้ครับผมซื้อมาแบบนี้แหละ แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ผืนนะ พื้นดูกันได้ไหมมาโอเค เล่ปลาเลยเอาบันๆหน่อยนะ โอเคอันนี้ก็สำหรับทำที่บ้านนะบ้านๆสไตล์บ้านๆแล้วกันนะคุณผู้ชมนะทำที่ร้านซูชิเนี่ยอร่อยกว่านี้แน่นอนแล้วก็ <laughs> สวยกว่านี้แหละใช้เวลาหลายปีนะแค่ฝึกเข้าอ่ะ ซูชิ professional นะเขาจะฝึกซ้อมอ่ะ3 ปีนะ แค่ฝึกเข้านะ3 ปีแต่ถ้าอยากได้แบบรสชาติแบบสบายๆทำที่บ้านแล้วก็ หายคิดถึงซูชิได้อะไรประมาณนี้นะกินได้นะ ประมาณนี้แหละครับสไตล์นี้นะโอเค วิธีการทำเดี๋ยวปั้นเลยนะ น้ำส้มซูชิสุ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ผสมน้ำ 30% น้ำส้มประมาณ 70% นะ โอเคล้างมือเรียบร้อยเลย นะครับ โอเคมือให้เพียกหน่อยแล้วก็พัง ไม่ต้องใหญ่มากครับ Professional บอกว่า22 กรัมนะแต่ผมไม่รู้หรอกกี่กรัม <laughs> ใช่ไหม ก็ที่คุณชอบแล้วกันนะอย่าใหญ่มากนะ แล้วก็ ชิ้นที่เมื่อกี้นะเราเละ โอ้ ต้องมีเสียงด้วย ยี่เชีย โด
โอ้
โดย
ใช้ได้
ใช้ได้เลยไหม แต่ผมไม่ได้ใส่วาซาบินะ คือคุณผู้ชมเดี๋ยววาซาบิเดี๋ยววางไว้ข้างนอกนะ ใส่ในข้างไหนก็ได้ครับแต่ว่าบางคน ชอบ เยอะแค่ไหนไม่รู้ก็เลยผมเวลาผมทำเนี่ยวางไว้ข้างนอก แล้วก็เวลากินก็จิ้มเอา โอเคครับเป็นยังไง เรียบร้อยแล้ว
หน้าตาจะดูดีนะพี่
หน้าตาดีนะ ไม่ดูหน้าตาเดียวหรือเปล่า รสชาติมันดีหรือเปล่า แล้วก็ใส่วาซาบิปกติใช้กันบ่อยก็คือวาซาบิแป้งใช่ไหมวาซาบิคนจีนก็คืออย่างนี้แหละต้มแบบนี้ เขาปลูกในน้ำเย็นๆสะอาดใสๆถึงจะต่อได้เลยแต่อันนี้ก็ทำคอนเทนต์ต่อไป
ใช่ เห็นเยอะแถวนี้
จริงๆวาซาบิเนี่ยมีชื่อเสียงนะในจังหวัด ชิซุโอกะ เพราะว่าน้ำใสจากภูเขาไฟใช่ป่ะก็เลยเขาเรียมปลูกวาซาบิเยอะมากแล้วก็อันนี้ก็ขอเล่าเรื่องนิดนึงปกติผมก็ไม่ได้ใช้วาซาบิแบบนี้หรอกเพราะว่าแพงแต่ว่าช่วงนี้นะก็อย่างที่บอกอะเดี๋ยวการปิด ไม่มีคนใช้บริการนะก็เลยพวกวาซาบิอันนี้ก็ มันเหลือเยอะ จนถึงเขาขายช่วยกันขายนะครับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตผมซื้อมา2ต้นเนี่ย300 เยนอะ คุณตาคนก็เลยผมก็เลยซื้อนะฮะช่วยกันซื้อแล้วก็เราก็ชอบนั่นแหละ <laughs> พูดจริงๆนะฟองยาซาบิอย่างเงี้ย เนี่ย คุณตาคนลองดูลองชิมดู หอมนะ ลองดู ครับ เข้ากับ ลิงของสุโขทัยหรือเปล่า
อันนี้เยอะไปเปล่า
ได้จริงๆ ไม่เผ็ดขนาดนั้นไงคนจริงอะมันหอมกว่า
อืมหอม
ใช่ไหม
ไม่ได้แบบปื๊ดแรงมากขนาด
ไม่เหมือนแป้งอันนั้นอะ
ค่อยๆมามากกว่าอันนี้
ใช่ใช่ค่อยๆมาแล้วก็มาแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ไหววะไม่มี
แต่ถ้า อันนี้ดีกว่า
<laughs> ดีกว่าสิ
เพราะว่า
<laughs> คนจริงอะ
ปกติไอ้ที่เป็นแบบบีบๆมันจะ ปื๊ดแรงมากเลยนะ
ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
อ่าโอเค
ไม่กี่กลัวใช่ไหมแต่กินแบบนั้นได้เลย
ใช่ปกติถ้ากินก้อนขนาดนั้นก็น่าจะ
ไม่ไหวละใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็เลย ใช้เยอะได้ครับสามารถคุณผู้ชมอาจจะเผ็ดน้อยไปหน่อยแต่ว่า บางทีเรารู้จักรสชาติของจริงก็ดีนะ
อ๋อ
อันนี้ของจริง แล้วค่อยเลือกว่าในที่สุดชอบแบบแป้งมาก็โอเค ผมก็ใช้แป้งนั่นแหละแต่ก็ สถานการณ์แบบนี้ก็เลยผมก็เลย มันช่วยกันซื้อนะ โอเค จะทำให้นะ
หาอะไรพี่
ฮะ อุ้ย เอ๊ะเมื่อกี้ผมเอามาแล้วเนาะ แก๊สเนี่ย แก๊สมีแต่ว่าหัว
พี่หัวลุเล่นอยู่เมื่อกี้
อ๋อเล่นการทำอยู่นี่ อยู่ไหน
ลุ
รู้โอ้ยเรื่องใหญ่นะ เดี๋ยวซูชิจะแห้ง
มีตรง
ไม่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่มี โอ๊ย เมื่อกี้เขาวิ่งแถวนั้นหรือเปล่า เอ๊ะโดเชียว
พี่ผมรู้แล้วอยู่ไหน
โอเคฮิคารุปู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 มาที่พ่อสิครับปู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  ฮิโร่ซังどうぞให้ขอบคุณครับ นะเรียนเรื่องนะ
เชฟหาหัวแก๊สไม่เจอ
โอเคเรียบร้อยละ ก็อันนี้เดี๋ยวง่ายมาก ก็เปิดแก๊ส โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
สุดยอดน่ากินพี่
ใช่ไหม
รสชาติจะเป็นยังไงนะ
ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับ โอเคถ้าอย่างนั้นผมขอชิมก่อนแล้วกันเนาะ วิธีการกินซูชิที่อร่อยแล้วครับผมบอกทุกครั้งนะครับ ใช้มือ
อ๋อ
อันนี้อร่อยกว่า นะ
โดโซครับ
いただきますจะเอาชิ้นสวยๆนี่นะ อันนี้นะสวยๆโอ้ยสวยนะ เฮ้ยวาซาบิ ชิดสไตล์ชาวบ้านนะ โอเคช่วย โอเค โอ้ฟูจิกำลังมาละ อร่อย ปลาสดมาก ข้าวแห้งนิดนึงเพราะว่าทำที่ข้างนอก แต่ก็โอเค วาซาบิหอมช่วยเยอะเลย โอ้ย ขายได้นะ
ขายเยอะพี่ พี่จะเปิดร้านโอเด้งไม่ได้เหรอ ซูชิก็เหรอ
ซูชิโอเด้ง ได้เลย
อ๋อ สุดยอดนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีอันนี้แบบอาบุรินะครับที่ย่าง ซูชิ สไตล์อาบุรินะครับ ขอวาซาบิ โชยุ
อ๋อ เลือกมุมด้วย
เพราะว่าแดดมาฝั่งนี้ไง
โอเค
หอมมากหอมกว่าซูชิเมื่อกี้ซูชิสดเพราะว่ามันย่าง กลิ่นไม่ไหม้มาแล้ว แล้วก็มาไดก็กำลังเรียกผมแล้วฮิโร่ ตัวนี้เถอะ กินตัวนี้เถอะ
กินเถอะพี่
กินเถอะพี่
ผมน้ำลายไหลแล้ว
ผมมาแล้ว อันนี้อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
เพราะว่าหอม
อืม
เอ้ย หรือมันนะไง
อะไรพี่
น้ำพิเศษเดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่นะ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ แถวนี้ โรงงาน
อ๋อ
ไม่ได้นี่น้
พี่พูดไปแล้ว
ำจากฟูจิ
เดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ตืดเอาแล้วกัน
ยังไม่ได้กินแต่เหมือนเมาเลย โอเคดีนะตั้งแต่กลางวันเนาะ ทำซูชิเอแล้วก็ปลาก็สด วาซาบิก็สดมากแล้วก็เดิม น้ำจากภูเขาไฟฟูจิอะ
โอ้โห
ไอ้น้ำมาจากฟูจิ ไม่ได้เขียนว่าสาเกนะ เขาเขียนน้ำมาจากฟูจิ ไม่เป็นไรหรอกภาษาญี่ปุ่นไม่ได้
คนดูคิดว่าเรากินมาก่อน ไม่ได้กินนะครับวันนี้
ใจ ยังไม่ได้กินครับ อันนี้เรื่องจริงไม่ได้กินแต่ว่าวันนี้ก็
โดโซครับ
เราทำงานที่ต้องกินไง
นิดหน่อย
เอาแก้วไหม
ก็นิดนึงก็ดีครับ เหมือนกล้องเริ่มสั่น น้ำฟูจิครับน้ำเปล่า
น้ำฟูจิทำไมไม่สีเหมือนไม่ได้น้ำบริสุทธิ์นะ ชิมด้วยกัน ชิมจริงๆได้เลย ดีนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับกลางวันกินอย่างนี้เลย
น่าจะผ่านแบบก้อนหินก้อนอะไรมาเยอะน้ำแร่ รสชาติก้อนหินอะ
หน้าตา โกหกหรือเปล่า รสชาติของจริง
คือแบบเหมือนผ่านภูเขามาแบบชั้นหินชั้นดินอะไรเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้น้ำไม่ได้ปกติละ
ใช่เป็นน้ำ
เขาผ่านเล่ท่าพิเศษเป็น
ใช่
ผ่านหมักด้วยครับเขาบีบด้วยครับ
ผ่านมาเยอะ
ผ่านมาเยอะครับทำผ่านข้าวอะไรเนี่ย ขั้นตอนนี้ทำมาจากข้าวครับ โอ้ย ทำไมผมนั่งอ่ะ โอเค ผมชอบย่าง อร่อย
โอ้โห กุริโกะเลย
ถ้าโอซาก้าชินไซบาชิ อะไรเดี๋ยววาซาบิ
โหพี่สวยนะเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวน้ำเพิ่มให้ ชมขนาดนี้ ได้ใช่ไหม อันนี้พูดตรงๆได้เลย
หอม หอมอร่อย
ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมผมก็ ทำบ่อยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองคิดดูดิปลาตัวนึงอ่ะ300 บาทใช่ไหมจริงๆ1,000 เยนก็ไม่ถึง300 บาทละ300 290 บาท <laughs> บาทแล้วผม ปลาตัวใหญ่หางแล้วก็ให้แม่
อ๋อเมื่อกี้ครึ่งเดียว
ใช่ครึ่งเดียว ยังไม่ถึงครึ่งนะเนี่ย
โอ้โหพี่สุดยอด
1/4
โอ้
เริ่มมีอีกนะ150 บาทกินซูชิได้แค่ไหน3 คน4 คน4-5 คนผู้ใหญ่4-5 คนนะกินกันได้เลยนะ ปกติเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่5 คนไปกินที่ซูชิในร้านอาหาร
ถ้าผู้ใหญ่ปกติก็น่าจะสักคนละ1,000มั้ง
นะใช่ไหมผ่านใช่ไหม
แต่ถ้าปลาสาวไปก็น่าจะคนเดียวก็น่าจะ 2,500
อันนี้แล้วแต่นิสัย ว่าผู้ใจว่าอยากจะโชว์ตัวใหญ่แค่ไหน อันนี้ใช่ไหม ครับวันนี้ก็ อันนี้ผมปกติผมก็ ทำอาหารที่บ้านแล้วตรงนี้ มันก็ ตอนนี้ก็ดูแลฮิคารุอย่างเต็มที่ 120% เนาะ ก็ enjoy ด้วยอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ enjoy ตัวเองด้วยแล้วก็ ผมคิดว่า เรามองคนอื่นนะที่ support ได้นิดหน่อยก็ดีนะครับก็เลยวันนี้ขอแนะนำเกี่ยวกับช่วงโควิดเนี้ยคนญี่ปุ่นช่วยกันในสังคมยังไงแล้วก็ ทำซูชิยังไง <laughs> หน้าภูเขาไฟฟูจิแล้วก็รสชาติน้ำฟูจิเป็นยังไงอยากจะเล่าเรื่องวันนี้นะครับวันนี้ ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมแล้วก็ แม่รออยู่นะครับผมก็ทำอาหารซูชิให้ทุกคนวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ใครชอบก็ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ
ครับใครชอบนะ จริงด้วยนะ ผมหลายๆคนดูแต่ยังไม่ได้ซับไงผมเห็นแล้วเดี๋ยวตา
พี่แอบ ดูทุกวันเลยแต่ไม่กดเลยนะ
ใช่ครับช่วยกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวมีกำลังใจทำต่อ
สวัสดีครับ กำลังใจครับนะฮะ ดูรายการแล้วอยากเล่นไงนะ